สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพอประภารัตนศรีสโรจน์จุ๊บจิ๊บเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิญญาวิบุตรแอมแปร์เองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Outside PIM
Outside PIM รายการที่พาทุกคนไปช็อป
ชิม
เที่ยว
ตามหาร้านเด็ดๆสถานที่โดนโดยรอบรั้วสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
ปัญญาภิวั ฒน์อืม ว่าแต่วันนี้คุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยจะพาแอมแล้วก็คุณผู้ชมไปช็อปชิมเที่ยวกันที่ไหนหรอคะ
อืมไม่ทราบว่าแอมหิวหรือยังคะ
อืม แอมหิวมาก ๆ เลยค่ะ
อืมงั้นกินอะไรกันดีข้าวมันไก่ไหม
อืม ไม่เอาค่ะ
ข้าวขาหมู
ไม่เอา
สลัดใน healthy ด้วย ไม่เอาค่ะ สุกี้แห้ง สุกี้น้ำ ไม่เอา ข้าวผัด ไม่กินมักโรนี
อ่ะไม่เอาไม่ค่ะ
ก๋วย
ไม่ค่ะ อ๋อ แต่แอมนึกออกแล้วค่ะ แอมอยากกินขนมจีน
อืม
ขนมจีนที่มันมีแกงเขียวหวาน แกงไตปลามัสมั่น แกงไก่ แกงเลียง แกงเขียวหวานแกงไก่แกงเป็ดแกง
โย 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 พอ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 ค่ะ ถ้าน้องแอมพูดมาเยอะขนาดเนี้ยรู้แล้วว่าอยากกิน แต่จิ๊บรู้จักอยู่ร้านหนึ่งมีครบทุกอย่างตามที่แอมอยากกินเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะแอร์อยากรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะงั้นตามพวกเรามาค่ะไปกันค่ะไปกันเลย
มาค่ะ ไปค่ะ หู ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะจิ๊บ
ตอนนี้นะคะจิ๊บและแอมนะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านรัชขนมจีนสี่ภาค
รัดขนมจีนสี่ภาค โห มาร้านเดียวกินครบทั้งสี่ภาคเลยเหรอคะจิ๊บ
ใช่ค่ะอยากรู้ใช่ไหมคะอยากรู้เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ
ไปค่ะ หู น้ำยาเยอะจริงๆเลยนะคะจิ๊บ อืมหุยแต่เอ๊ะทำไมไส้ขนมจีนมีหลายสีจังเลยอะคะ
แม่แอมอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
จิ๊บบัตรติดต่อพี่แคนมาให้แล้ว
อืม
แต่ก่อนที่เราจะไปรู้นะคะว่าทำไมเส้นถึงมีหลายสีแบบนี้เราไปถามพี่แคนกันก่อนดีกว่าค่ะว่าทำไมอ่ะร้านนี้ถึงพิเศษกว่าร้านอื่นๆไปเลยค่ะ
งั้นไปไหม
ไปค่ะไปค่ะตามมาค่ะสวัสดีค
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั่บอ่าใช่น้องจิ๊บกับน้องแอมที่ติดต่อพี่ไว้หรือเปล่าครับ
ะ ใช่ค่ะคือจิ๊บกับแอมอยากรู้อะค่ะว่าขนมจีนที่เนี่ยพิเศษกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ร้านอื่นยังไงเหรอคะพี่แคน
ขนมจีนที่นี่ก็จะเป็นเส้นสดอ่าคือเราจะบีบสดๆเลยวันต่อวันแล้วก็จะไม่ใส่สารกันบูดเลยคือเราจะเอาแป้งเนี่ยมาทำเฉพาะเป็นสูตรของเราแล้วก็ทำออกมาเป็นเส้นๆเลย
อืม
สุดยอดไปเลยค่ะพี่จี๊บ
ใช่ไหมล่ะคะแอมเอ๊ะแต่แอมอยากเห็นไหมคะว่าวิธีการทำอ่ะมันเป็นยังไง
อยากค่ะ อยากค่ะอยาก
พี่แคนคะช่วยรบกวนพาจิ๊บกับแอมเข้าไปดูวิธีการทำได้ไหมคะ
ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ตามมาค่ะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนทำขนมจีนสีม่วงดอกอัญชันอ่าอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัญชันที่เราคั้นออกมาแล้วอ่าแล้วก็เริ่มเทลงไปประมาณนี้ก่อนต้องใช้ด้านหลังคนนะครับคนไปเรื่อยๆเลยจนกลายเป็นสีที่เราต้องการขั้นตอนการทำสีก็จะประมาณนี้เราก็จะมาเทเข้าลูกบีบอ่าขั้นตอนต่อไปก็คือจะมาทำเป็นเส้นขนมจีนก็คือตอนนี้เราได้แป้งอยู่ในลูกบีบแล้วเราก็จะเริ่มเอาลงน้ำร้อนทำการคนน้ำเพื่อที่ไม่ให้เส้นที่ลงไปมันติดกันอันนี้คือการโรยแป้งลงน้ำก็จะเหมือนการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวถ้านานไปเส้นก็จะนิ่มถ้าเร็วไปเส้นก็จะแข็งนี่คือหลักการเดียวกันครับอันนี้เราก็ได้เส้นที่เป็นสีอัญชันเรียบร้อยแล้วอ่าตอนนี้เราก็ได้เส้นขนมจีนแล้วและการจับเส้นก็คือนิ้วเกี่ยวขึ้นมาก่อนแล้วก็ม้วนรอบนิ้วเราแล้วก็วางเสน่ห์ของเส้นสดอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยทานได้เลย
ห
โอู้
อาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะพี่แคนรบกวนพี่แคนแนะนำรายการอาหารให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ อ่าถ้วยแรกจะเป็นน้ำยากะทิ
ค่ะ
น้ำยาป่า แกงเขียวหวาน น้ำเงี้ยว น้ำพริก น้ำยาใต้ แกงไตปลา ส่วนจานนี้จะเป็น signature ของร้านคือขนมจีนซาวน้ำ ส่วนประกอบก็จะมีขิงกระเทียม แล้วก็สับปะรดกุ้งแห้งป่นอ่าอันนี้คนโบราณจะชอบทานนะครับ ที่อื่นไม่ค่อยมี
โอ้โหถือว่าแบบหาทานยากมากๆเลยนะคะของกินเต็มโต๊ะทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็น่าทานมากๆเลย เอ๊ะว่าแต่แอมคะ พร้อมหรือยังคะ
หอมมากๆเลยค่ะ
งั้นพวกเราไม่รอช้าทานกันเลยค่ะ
ทานกันเลยค่ะ
อืม บอกได้เลยนะคะว่าอร่อย อร่อยจริงๆนะคะพี่น้อง
น้ำยาก็หลากหลายขนมจีนก็สดใหม่ อยากจะลองเชิญทุกคนนะคะ มาลองกินด้วยกันค่ะ รบกวนพี่แทนแนะนำร้านหน่อยค่ะ
ครับถ้าเกิดอยากจะมาทานร้านรัชน์ ขนมจีน สี่ ภาคนะครับก็คือจะอยู่ข้างซอยวัดผาสุกมณีจักรตรงมาเลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ซ้ายมือครับหรือติดตามที่ เฟซบุ๊ก รัชน์ ขนมจีน สี่ ภาคได้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ จิ๊บและแอมขอขอบคุณพี่แคนมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณร้านรัชน์
อืม ครับขอบคุณครับ
ขนมจีน สี่ ภาคด้วยนะคะ จิ๊บกับแอมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง PIM Station ของพวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรายการใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ
ไม่ว่าหนทางจะยาวไกลสักแค่ไหนนะคะ สุดท้ายม้าก็ต้องแพ้ลาค่ะ เพราะว่า
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอไปก่อนสวัสดีค่ะ